เต๋อเต๋อ
ครับพี่
วันนี้เราอยู่ที่
พระรามเก้า
ซอยห้าสิบเอ็ดแยกสามใช่ป่ะซึ่งตรงเนี้ยพี่อิงเขาแนะนำมาบอกว่ามีร้านหนึ่งซึ่งเขาชอบมากินมากเลยเขาบอกกับพี่เมื่อประมาณสักไม่กี่วันมานี้เอง
อืม ใช่ ครับพี่ อ่า อ่า
พี่ก็เลยชวนเต๋อมานะนี่ร้านหม่อมนี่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 ร้านหม่อมไปแล้วเข้าไปข้างในร้านเลยปะ
ครับ
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
สวัสดีครับพี่ก้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยมาเจอร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่อิงนะเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมากินเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันจะไปดียังไงวะ
ครับ
ลองมาดูสักหน่อยหนึ่งนะเออ
ครับ
ก็พอมาถึงปุ๊บแล้วเนี่ยอันดับแรกที่ชอบก็คือว่าบรรยากาศมันเป็นบ้านเนาะพอเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยพอจอดรถปุ๊บเนี่ยเออ มันคือบ้านอะแล้วบังเอิญตอนนี้อากาศมันดี
ดีมาก
มันก็เลยตั้งโต๊ะอยู่ในสวนด้วยเนาะไปมาอย่างไรถึงมาเปิดร้านนี้ได้เนี่ย
จริงๆแล้วไม่ได้อยากทำร้านอาหาร
อืม
พูดตรงๆผมเหนื่อยพอดีได้บ้านหลังเนี้ยครับพี่แล้วแล้วรู้สึกว่าชอบจังเลยตอนแรกมาดูบ้านก่อนมาดูเสร็จชอบจังเลยหลงรัก
อืม อืม
โดนบ้านสะกด
หลงรัก ใช่
ทำเลย
ทำเลย
ตัดสินใจทำเลย
ทำเลยแล้วก็เซ็นสัญญาภายในประมาณสิบวัน
แล้วใช้เวลากี่วันในก่อนที่จะเปิดร้าน
ครับ สิบวัน
สิบวันนี่เก่งมากเลยนะในแง่ของการทำเมนู selection
พอดีอย่างนี้ครับได้มาดูบ้านประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเมษาปีที่แล้ว พอเซ็นสัญญายี่สิบแปด แล้วพอดีที่บ้านดูเลิกเปิดกิจการให้เขาบอกวันที่เก้าพฤษภาด้วยความที่เราต้องค่าเช่าก็เดิน
อืม
เรารู้สึกว่าเออเฮ้ย งั้นก็เร่งเลย
เร็วที่สุดก็คือต้นทุนฉันก็จะได้น้อยที่สุด
สิบวัน ใช่ครับก็เลยก็เลยไม่ได้
อืม
สิบวันนี้มีเวลาทำอะไรใหม่บ้างครับ
คิดเยอะ ทั้งหมด
โอ้โห
ฮะ
แต่ว่าเราเริ่มจากครัวก่อน
ครัวก่อนอ่ะ
หัวใจสำคัญเริ่มจากครัวก่อนมีฮูดมีเตาเตาตอนนั้นมีแค่สามเตา
อืม
ครับ
ก็มีเท่าไหร่ก็ทำไปแล้วก็มาลงมีภาชนะจานชามซื้อมาอย่างสี่ห้าสิบชุด พอเริ่มเปิดร้านอยากจะเปิดแบบ
อืม
เอาตรงพี่อยากเปิดแบบเล็กๆ คือเมนูอาหารเนี่ยครับผมคิดอะไรไม่ได้ก็คิดถึงเมนูที่เราคุ้นเคยตั้งแต่วัยเด็กเรากินมาบ้านเรากินแบบเนี้ยรสชาติแบบเนี้ย
อ่า
วัตถุดิบแบบเนี้ย
ชอบกินอยู่แล้ว
จริงๆแล้วมีบางเมนูที่ เพื่อนเพื่อน request ว่าเฮ้ย ไปกินที่นี่มาอร่อยลองทำสิลองทำสิพอเราทำให้กินเฮ้ยใช้ได้อะไรเงี้ยเราก็
อ่า
เอามารวมมารวมมารวมมาลง
แต่มันสิบวันเองนะพี่
ใช่
สิบวันเนี่ย
โอ้โห
ตั้งแต่ก่อสร้างเดิมเราเปิดแค่ในห้องแอร์ครับพี่
เล็กๆก่อน
เล็กๆก่อนแปดโต๊ะ
ตอนนั้นยังไม่มันมันยังมันจะฝนน่ะมันตั้งข้างนอกลำบากนะ
โต๊ะข้างนอกไม่มีเลย
ร้อนด้วย
ผมจอดรถอยู่ในนี้
อ๋อ
สมัยก่อนเข้าเข้าออกประตูนี้ครับพี่แล้วก็จอดรถแล้วก็ขายแค่เนี้ยแปดโต๊ะพี่
เออเออเออ
วันหนึ่งวันอาทิตย์แรกๆเปิดได้วันหนึ่ง ขายได้ห้าหกพันบาท
ไม่เป็นไร good start เออ
happy เลย
good start
บอกแฟนคือจริงๆอยากจะทำเล็กๆอยากทำมันเนี้ยเฮ้ยโห
อืม
work ทางนี้ work เอาแค่นี้แหละ happy พนักงานเอาแม่บ้านที่บ้านมาช่วยล้างจานเอาคนสวนมาช่วยทำครัวเด็ดผักล้างกระทะในครัวหน้าบ้านวิ่งเสิร์ฟอยู่คนเดียวทำกันอยู่เจ็ดแปดคน
สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือว่า ยังเข้าครัวอยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพอตอนมาถึงปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ในครัว
เข้าครัว พี่มนผมอะผมเป็นตั้งแต่เปิดร้านมาทุกวันเนี้ยเข้าร้านทุกวัน เข้าตั้งแต่เปิด กับ หลังลูกน้อง ทุกวัน แต่มันมีความสุข
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอาหารทุกจานนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ลงมือทำเองทุกจานละแต่ภาพของการที่เราอยู่ในครัวนั้นเนี่ยมันยังเป็นภาพคุ้นชินของคนที่มากินมา
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วสำหรับผมผมรู้สึกว่า ถึงผมไม่ได้ทำเอง แต่ผมต้องถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของผมให้กับลูกน้อง
ครับ
ที่เป็นทีม ผมจะไม่จ้างคนเก่ง
อ่าก็คือหมายความว่าสาเหตุที่ที่พี่พูดบอกว่าเรายังภาพภาพที่คนจะเห็นเนี่ยคือเรายังเป็นภาพที่เราเดินเข้าเดินออกครัวเพราะว่ามันหมายความว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำอยู่เนี่ยหรือในการทำอาหารของเรานั้นเนี่ยมันคือความรู้สึกความชอบดังนั้นเราต้องการส่งต่อดังนั้นคุณภาพของอาหารในแง่ของการทำนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ก้องใส่ใจใช่ไหม
ใช่ผมว่าใส่ใจสำคัญ
อืม
ทำร้านอาหารต้องใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน
อืม
การบริการหรือหลังบ้าน
เท่ากับว่ารสชาติอาหารของเรานั้นเนี่ยตอบโจทย์ในแง่ของผู้บริโภคที่มาคำจำกัดความอาหารของก้องที่ร้านหม่อมเนี่ยคืออะไร
อาหารผมเป็นอาหารไทย โบราณนิดนิดไม่รู้โบราณแค่ไหน คงไม่ใช่แกงโบราณ แกงรันจวนไม่ใช่แนววังแนวโบราณ
ครับ
แต่ของผมก็เป็นอาหารบ้านๆครับ ที่ผมถ่ายทอดและผมสัมผัส ผมโตมาอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ยที่มาทำอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราจะเอาไปทานเราหาทาน เราจะหาทานรสชาติอย่างเงี้ย เราหาไม่รู้หาจากไหนอะพี่ สำหรับหม่อม คนจะเข้าใจว่าเป็นหม่อมหรือชื่อหม่อม แต่จริงๆแล้วสำหรับผมคำว่าหม่อมเป็นคำไทย ผมรู้สึกว่าเป็นคำไทยที่โบราณนิดๆมีคลาสนิดๆพิถีพิถัน
ครับ
ดูปราณีตดูทำอาหารอร่อยอ่ะคือดูสูงส่งดูเก๋อะ
เรียกชื่อแล้วอยากให้เห็นภาพ
ใช่ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหม่อมคำเดียว แล้วเราก็ไปค้นหาดูเออยังไม่มี
อืม
ครับ อา ไม่เหมือนใคร
ครับ แค่นั้นเองเลยพี่
ครับ
ถ้าเปิดร้านชื่อกล้องผมว่าดูไม่อร่อยอ่ะเอาจริงไหมพี่ จริงไหมคือ
<laughs>
เฮ้ยไปกินร้านกล้อง
อา
กล้องไหนวะอะไรเงี้ย
ต้องไปเปิดดูรูปอาหารอีก
เออ
ใช่แล้วผมว่ามันมันมันไปมันไม่รู้มันไม่เก๋อ่ะ
อา ครับ
ก็คำเดียวว่าหม่อม
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอชิมอาหารนะครับก้องแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยบอกตามตรงว่าน้ำลายสอปากแล้วจริงๆนี่คือความจริงก่อนนะเพราะว่าหนึ่งคือกลิ่นอโรมาติกของอาหารมันขึ้นมา
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับ ครับ
ครับ
สองเนี่ยความสีสันหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันดูน่าชวนกินมากๆเลยได้ขอบคุณก้องมากๆนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าตอนนี้ถึงเวลาเราต้องมากินอาหารกันแล้วนะ
หิวมากพี่พอหน้าตาอาหารเขาแบบว่ามาวางปุ๊บ
ใช่หิวมาก
โอ้โฮ กินเลยได้ไหม <chuckles>
ได้ อ่ะข้าวโพดก่อนเราเริ่มจากของกินเล่นก่อนสักนิดนึงอ่า
ข้าวโพด อานี่เดี๋ยวผมขออนุญาตตักให้
อันนี้น่าจะเป็นแบบลักษณะกินแบบกินจริงๆเลยนะคือใช้มือเลยดีกว่านะเพราะว่ามันมีซังข้าวโพดอยู่
เขาอ๋อ นั่นสิ กำลังจะบอกพี่ว่าเขาหั่นติดซาง
เนี่ยใช่ ใช่เนี่ยต้องกินอย่างนี้เลย อร่อยนะ
อันนี้แปลกนะพี่
อืม
นี่เมเมนูกับแกล้มชัด
ใช่ คือเป็นของที่กินเรียกว่าง่ายๆ รสชาติคือมีความเค็มขึ้นก่อน แล้วก็หวานเนี่ยมาจากข้าวโพดเลยเต็มร้อย อร่อยนะ อืม อันนี้เป็นขนมปังหน้าหมู ซึ่งอันเนี้ยวิธีการทำของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้ชุบไข่ จะมีบางสูตรที่เอาไปชุบไข่ก่อน อันนี้กินกับพร้อมพร้อมกับอาจารย์ของเขา
ๆตอนนี้ตอนแรกผมมาเกือบไม่ได้สั่งนะพี่
ทำไมอ่ะ
นึกว่าแบบมันธรรมดาธรรมดาแต่ว่าพี่เขาแนะนำว่าเอ้ยจานนี้ขายดีมากและหน้าตาดีด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นมันเป็นอาหารธรรมดาก่อน เพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าอาจจะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะหากินได้ตามตลาดนัดอะไรเงี้ยนะ เพราะว่ามันจะมีเยอะพอสมควรเดี๋ยวนี้ไม่เยอะมาก
ผม ขอมือเลยนะครับ
นี่ หมูมาเต็มๆนะเนี่ย
อืม
เห็นปะหมูมาเต็มๆเลย
นอกจากไม่มันแล้วก็ไขมันในหมูเนี่ยไม่ได้เยอะด้วยกินเข้าไปแล้วแบบปกติที่ไม่ค่อยสั่งเนี่ยเพราะว่ามันมัน
อืม กลัวมันใช่ ต่อไปเป็นซี่โครงหมูทอด
ซี่โครงนะครับ
อันนี้ก็เป็นซี่โครงที่แบบว่าติดซี่โครงอ่อนด้วยนะ
ครับ
ขออนุญาตใช้มือเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะตัดดีกว่า
สงสัยน้องมือพี่สามอันแล้วเนี่ย
อืม โอ้เปื่อยดีนะ
นิ่ม
นิ่มดีเลย แสดงว่าเขาต้องเคี่ยวก่อน
อ๋อ โอ้โห นนิ่มแบบว่าดูหน้าไม่รู้เลย
นิ่มเลยเออ นี่ดูน่ากินนะ
กินง่ายด้วย
เนี่ยเค็มขึ้น หวานเนี่ยมาจากตัวเนื้อหมูอย่างเดียวเลย เค็มขึ้นแต่เบาๆนะ ไม่ได้แรงมากเลย อืม
แล้วก็ที่เราหั่นง่ายๆแล้วเห็นว่ามันนิ่มๆอ่ะพี่แต่เคี้ยวไปมันก็เป็นอีกเป็น texture เลยเนาะ
คือคือมันยังไม่ใช่แบบว่า เป็นหมูเปื่อยไม่ใช่แต่เป็นหมูนุ่ม
ใช่แล้วก็ไม่ใช่หมูแข็ง
อะไรก็ไม่ใช่หมูแข็งถูกต้อง
อ่า
อืม อร่อย อร่อยเลย
โอ้กิน
เดี๋ยวเราลองยำวุ้นเส้นโบราณนะจะได้เห็นเดี๋ยวตักให้ยำวุ้นเส้นโบราณเนี่ยคือเครื่องไม่ต้องเยอะ
ครับพี่
แต่ว่าของเขาเองเนี่ยเขามีการใส่เหมือนหอมเจียวแล้วก็ใช้หมูสับนะ แล้วนี่ปรุงด้วยเนี่ยดูแล้วเป็นพริกป่น
หอมเจียวหมูสับ
แล้วก็มีหอมแดงมีกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง อ่า
อ่า
โบราณนี้ต้องกุ้งแห้งเลยนะขาดไม่ได้
ต้องกุ้งแห้งใช่ แล้วก็มีกุ้งสดกับหมูสับนะ
ครับพี่
นี่ นี่ไง
แต่มีหอมเจียวนี้น่าจะกลิ่นดี
อันนี้เออ คืออันเนี้ยเขาน่าจะมีการเพิ่มลงไปหอมเจียว
ลองชิมวุ้นเส้นกันพี่วุ้นเส้นดีมาก
อืม
นี่เราวางไว้พักใหญ่เลยนะกำลังเป็นห่วงจานวุ้นเส้นอยู่เลยเพราะว่าวุ้นเส้นนี้ถ้าทิ้งไว้นานมันไปง่ายพี่
ยำวุ้นเส้นคือเปรี้ยวขึ้นก่อน
ครับ
เปรี้ยวขึ้นแล้วก็หวานกับเค็มตาม อันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวมีกุ้งแห้งกุ้งแห้งมันจะเค็มไงอร่อยดีเลย
กินจานนี้แล้วผมนึกถึงนี่เลยพี่
อืม
อยากได้เครื่องดื่มเลย
อันนี้ใบเหลียงทอดกรอบยำใบเหลียงทอดกรอบอันนี้เนี่ยยำน้ำยำเขาคล้ายๆกับน้ำยำถั่วพลูซึ่งมันจะมีการเข้ากะทิกับมีการใส่ตัวน้ำพริกเผาลงไปด้วยเพราะฉะนั้นรสชาติจะค่อนข้าง
ครับพี่ ขอบคุณครับ
อาจจะน่าจะต้องอันนี้น่าดูแล้วน่าจะต้องเป็นหวานหวานนำนิดนึงเนื่องจากว่าโครงสร้างรสชาตินั้นเนี่ยมันน่าจะมาจากตัวน้ำพริกเผาเป็นหลัก
ครับ ใช่เพราะเขาบอกจะคล้ายยำถั่วพู
ใช่
จานนี้
อืมอันนี้เขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะเพราะว่าอะไร
ครับ
นี่ดูสิกุ้งเนี่ยเขาเอาหางออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วย
พร้อมกิน
ใช่เขาไม่ได้ใช้แบบว่ากุ้งทั้งตัวซึ่งมันจะกินยากเห็นไหมอันนี้รสจะเข้มแล้วก็น่าจะมีมะพร้าวคั่วด้วยเพราะมันมีกลิ่นมะพร้าวคั่วนิดหนึ่งหน่อยอันนี้เนื้อหม่อม
และร้านนี้เขาใช้อ่าเป็นเนื้อไอ
อ่าเขาใช้เนื้อไทย
อ่าเดี๋ยวต้องลองชิมดูพี่อันนี้เป็นมันเนื้อกับ olive oil
อ่า
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมันทั่วๆไป
ไม่ใช่น้ำมันทั่วๆไปใช่
อันนี้กินกินแล้วสบายใจขึ้น
<laughs> ต้องบอกว่านี่ก็เป็นรสชาติรสเนื้อขึ้นก่อน
ครับ
แล้วก็พริกไทยมาแล้วก็เค็มเนี่ยไปปลายนิดนึงแล้วก็น้ำมันเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้มันกินง่ายขึ้น
ครับ
อืมเดี๋ยวกินแล้วเป็นไงบ้าง
ผมกลิ่นแรกเลยก็คือด้วยความเป็นเนื้อไทยเนี่ยมันก็มีกลิ่นของมัน
อืม
แล้วร้านเนี้ยสังเกตทุกจานเลยครับอันไหนต้องเป็นเนื้อต้องเป็นกระเทียมต้องเป็นหอมอันนั้นมาเต็มไม่มีแอบซ่อนเลย
ไม่ต้องซ่อน
คือกินแล้วอุ้ยชัดเจนเว้ย
อืมอ่ะอันนี้เป็น
คอหมูทอดน้ำปลาแต่ร้านนี้ไม่ได้ตกแต่งอาหารเยอะนะพี่
ไม่ต้อง
แล้วจานเจินเขาไม่ได้แบบว่าพิเศษอะไรนะแต่วางทุกจานมาเนี่ยอยากกินทุกจานแปลกอันนี้แปลกแบบ
เออ คือมันดูน่ากินไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าความโดดเด่นจะอยู่ที่อะไรความโดดเด่นจะกลายเป็นไปอยู่ที่อาหารเป็นหลักไม่ใช่ที่การตกแต่งละ
เออ ครับแม่จานคือจานที่บ้านเลยอ่ะ
อืม ใช่อ่ะไหนจะชิมแบบไม่ไม่มีน้ำจิ้มหมูนุ่มดีนะอืมเค็มขึ้นก่อนหวานตามจากวัตถุดิบและแป้งกรอบๆมีรสชาติด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ปรุงรสในแป้งทอดอืมไม่จืดลองหมูสับปลาเค็มก่อนนะผมมะนาวบีบไปแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่จืด บีบเรียบร้อยครับพี่
โอเคอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูบ้านๆนะแต่หาอร่อยกินยากนะเนี่ยอันเนี้ยเมนูบ้านๆแบบเนี้ยเพราะว่าอะไรถ้าปลาเค็มไม่ดีนี่คือแย่เลยนะ
ส่วนมากเจอก็เค็มไปกลิ่นไม่หอมอันนี้ให้พี่กินก่อนตอนดมไม่เท่าไหร่ตอนกินนี่แบบกลิ่นนี่เจ๋งมากกลิ่นแบบ
อืม ดมสิ เออกลิ่นแบบว่ากลิ่นไม่แรงมากดีจังหมูสับปลาเค็มเนี่ยต้องบอกงี้ว่าตัวที่ได้รสชาติเนี่ยมันคือปลาเค็มเพราะฉะนั้นการปรุงรสเนี่ยคุณแทบไม่ต้องปรุงแต่หัวใจสำคัญคือสัดส่วนระหว่างตัวเนื้อสัตว์
ครับ อ่า
กับตัวปลาเค็มเนี่ย
โอเค
ต้องเกิดความพอดีหมายความว่าปลาเค็มแต่ละล็อตเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นหัวใจของคนที่เป็นคนครัวจริงๆเนี่ยอยู่ต้องชิมก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ปรุงตามสัดส่วนแล้วมันจะจบตามนั้นเนื่องจากว่าปลาเค็มในแต่ละล็อต
ครับ
ไม่มีทางที่จะเหมือนกันเนื่องจากว่าการใส่เกลือการดูดซับเกลือสมมติตอนที่คุณทำปลาเค็มแล้วคุณเคล้าเกลือในปริมาตรเท่ากันกับสัดส่วนน้ำหนักก็ตามเนี่ยแต่เวลาคุณเคล้าคุณไม่ได้เคล้าตัวต่อตัว คุณเคล้าทีนึงเป็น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 ใหญ่ๆเยอะๆเพราะฉะนั้นเกลืออาจจะเป็นหนักอยู่ที่บางตัวเกลืออาจจะไม่หนักที่บางตัวดังนั้นมันถึงเป็นที่มาที่ว่าปลาเค็มบางตัวกลิ่นหอมปลาเค็มบางตัวทำไมกลิ่นตุตุ
อา ครับ
อันนี้เป็นพริกขิงปลาสลิดฟู
อันนี้อะไรครับพี่
ข้อแม้ของพริกขิงเนี่ย ถ้ากินแล้วไม่ใช่นี่คายออกเลยนะ รอดูนะ ว่ากินแล้วจะใช่หรือไม่ใช่
ว่าจะคายไหม ปกติพริกขิงนี่เรากินคู่กับอะไรพี่
พริกขิงเนี่ยจริงๆแล้วกินกับข้าวได้ข้อแม้ของพริกขิงเนี่ยหวานต้องขึ้นก่อนแล้วเค็มต้องตามเดี๋ยวดูกัน
อา
ไม่คายแต่คำที่สองจ้ะ อร่อยมากต่อด้วยแป้งเขียวหวานก่อน
อา ครับ อันนี้แกงเขียวหวานซี่โครงครับพี่
อืม
อ่า หลังจากจานที่แล้วซี่โครงเขาดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองพริกแกง เขาบอกเขาตำพริกแกงเองนะครับร้านนี้
อ่า ของที่นี่เนี่ยแกงเขียวหวานของเขาเนี่ยจะดูเป็นขลุกขลิก คือจะไม่ใช่เป็นแกงเขียวหวานน้ำเจิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวซี่โครงหมูเขาน่าจะเป็นตัวที่ต้องการที่จะให้กินได้เยอะๆถ้าไม่งั้นมันจะเป็นแกงเขียวหวานแบบแกงเขียวหวานหมูแกงนี่ซี่โครงเขาขอโทษนะครับ
ครับ
มีซี่โครงอ่อน
อา มาแบบ
ติดด้วยทุกอันแม้แต่กระทั่งจานแรกที่เรากินนะนะซี่โครงทอดกระเทียมก็มีซี่โครงอ่อนติดเหมือนกันอีกนี่แสดงว่าเขาเลือกของดีมากนะ นี่ คุณดมก่อนกะทิหอมนะจ๊ะ คาดว่าน่าจะเป็นกะทิสดไม่ใช่กะทิกล่องแน่นอนเขาเป็นแกงเขียวหวานเค็มขึ้นก่อน เขาไม่ได้แกงเขียวหวานที่หวานดีด
อา
ดีดนี่หมายว่าบางคนเขาอาจจะมีบาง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 บ้านชอบคือเขียวหวานที่หวานไม่หวานดีดขึ้นนิดนึงก่อน
หวานไปเลย อา
ซึ่งมันจะกินง่ายแต่พอคุณกินไปพร้อมกับตัวเนื้อซี่โครงอ่อนปุ๊บเนี่ยในเนื้อหมูมันมีความหวาน
ครับ ครับพี่
เองเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคอมเพล็กซ์มันจะเกิดการกลมเมื่อต่อเมื่อคุณเคี้ยวทุกอย่าง แล้วผสมกันอยู่ในปากอันนั้นรสชาติจะกลมมากๆอันนี้พะแนงนะครับอันนี้เป็นพะแนงอะไรนะเต๋อพะแนงเนื้อใช่ไหม
พะแนงเนื้อตุ๋น
พี่แอบเห็นมีอะไรรู้ป่ะนี่มาแบบเต็มๆมีทั้งเอ็นทั้งเนื้อเต๋อ
ครับ
น่ากินนะ
น่ากิน น่ากินทุกจานร้านนี้
เออ พริกแกงนี่ถึงเครื่องมากเลยอ่ะเธอ
ครับ
นี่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 โอ้โห คือพะแนงเนี่ยมันต้องข้นมันไม่ได้ใสนะแล้วการข้นของมันเนี่ยคือคุณต้องเคี่ยวเนื้อให้ดีด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวดมสิ เออหอมนะ สิ่งแรกที่กลิ่นขึ้นก่อนคืออะไรรู้ไหม กะทิเขาหอมมากเลยอ่ะ
ครับ ตุ๋นก็เหลือให้เราเคี้ยวนิดหนึ่ง
ใช่
ไม่ ไม่ได้แบบเปื่อยจนเละ แต่ตัวเอ็นเนี่ยนุ่ม เพราะว่าจริง ๆ เอ็นเนี่ยถ้าไม่ดีปุ๊บ แข็ง ยิ่งเคี้ยวยิ่งเหนียว
พะแนงอร่อยเลยอันนี้ปลาสลิดคั่วพริกแห้งนะครับนี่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 โอ้เขามีการเอา
อา
เขามีเอากระเทียมไปเหมือนแบบไปไปเหมือนแบบทอดน้ำมันเนี่ยเห็นไหม
อากระเทียมทอดน้ำมันพริกแห้ง
อืม อ่ะ
มะกรูด
เธอเคี้ยวนี่ด้วยนะใบมะกรูดทอดมันจะทำให้เกิดอโรมาติกมันจะเกิดความหอมขึ้นทันทีอันนี้ข้อยากเกินนะ ปลาสลิดทอดกรอบเวลาที่คุณปรุงรสแล้วคุณยังต้องให้รสชาตินั้นอยู่ในขณะที่ปลาสลิดต้องกรอบด้วยเนี่ยคือความยากเพราะอันเนี้ย
ครับ
เขาทำให้ตัวรสชาติเคลือบเนี่ย
เคลือบ
เบาๆแต่ตัวเคลือบนั้นเนี่ยมีความเหนียวในตัวเองซึ่งความเหนียวเนี่ยหมายว่าคือความข้น
ครับ
เพราะฉะนั้นปลาสลิดเราเคี้ยวยังได้ยินเสียงเลย
ครับ
ใช่ป่ะ
ทำให้อยู่ได้นานด้วย เวลาเสิร์ฟมา
อืม อันนี้ หมูสับต้มบ๊วยใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
แต่หมูสับต้มบ๊วยที่นี่จะต่างจากที่อื่นนะเขาใส่ผักกาดดองด้วย
นี้ตอนผมสั่งนี่เขาขึ้นเป็นเมนูขายดีด้วย
เหรอ เออหอมดีนะ
เนี่ยแบบอย่างที่ผมผมบอกพี่ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ตกแต่งเยอะเลยจานก็ธรรมดาแต่ว่ากลิ่นหน้าตารสชาติเขามาครบทุกจานเลย
อืม เนี่ยกลิ่นหอมขึ้นก่อน
ใช่
อร่อยนะ ปกติเนี่ยบ๊วยมันเค็มใช่ป่ะอันเนี้ยเขาเอาเอาไอ้ผักกาดดองหวานนิดนึงมาเพราะฉะนั้นพอรสมันกินไปด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันถึงกลมไงเธอ อร่อยอ่ะ เอาจานมาตักต้มยำปลากระพง นี่เขาจะเป็นต้มยำปลากระพงแบบกึ่งบ้านๆนะคือเขามีการใส่มะเขือเทศแล้วก็พริกแห้งทอดแล้วก็เป็นใบผักชีลาบลงไปด้วย เปรี้ยวขึ้นแบบ เปรี้ยวขึ้น smooth อย่างนี้เลยนะ แล้วจะค่อยหวานค่อยเค็ม อืม อ่ะมีอะไรพิเศษเข้ามานะ โอ้อันนี้เป็นปลาสลิดยำมะม่วง
ครับ
นี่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  นี่ปลาสลิดเขาทอดแห้งกรอบด้วยนะ
หลังจากที่เรากินปลาสลิดจานเมื่อกี้มาแล้ว
ใช่ แล้วน้ำยำนี้เขาเป็นน้ำยำมะม่วงนะเต๋อ
เรารู้ว่าปลาสลิดเขาดีอยู่แล้ว
ใช่
รอบนี้ลองน้ำยำละ
น้ำยำหวานขึ้นแล้วก็ให้ความเปรี้ยวนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ตัว มะม่วง อร่อย เต๋อ
ครับพี่
อาหารวันนี้เนี่ยนะสำหรับพี่พี่บอกได้เลยว่าเป็นอาหารรสชาติที่ตรงไปตรงมา
ครับ
แล้วก็ปรุงแบบไม่ได้ซับซ้อน
ครับพี่
เป็นอาหารเหมือนแบบว่า เรากินที่บ้านแล้วก็เป็นอาหารที่ไม่ใช่บ้านอย่างเดียวด้วยแต่เป็นบ้านที่มีความหลากหลายเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นกลิ่นอายของของเหมือนอาหารที่เรากินตามต่างจังหวัดด้วยเนาะเต๋อกินแล้วเป็นยังไงบ้างอืม
หลายๆจาน คือนอกจากมีความเป็นอาหารที่กินที่บ้านและเราเราเป็นอาหารที่เราอยากชวนที่บ้านมากิน
อ่า
ในทุกจานมันเหมือนมีเอกลักษณ์ของมันเลยครับว่า โหอันนี้มันพิเศษตรงนี้นะเขียวหวานมันพิเศษตรงนี้นะซี่โครงทำมาดีจัง
อืม
พะแนงดีจังกิน
อืม
ซดซุปต้มยำเข้าไปโอ้โหเหมือนพาแม่ไปกินข้าวที่ทะเลเลย
อ่า
เออก็แบบโหนึกถึงทุกจานกินเรานึกถึงคนอื่นนะพี่
นะ
มันเป็นมันถือว่าเราทำร้านแล้วเราประสบความสำเร็จนะที่ คนกินแล้วกินแล้วนึกถึงคนอื่นใช่
อยากชวนคนอื่นมากินด้วยถูกไหม
มันมันเจ๋งตรงนี้
ใช่ต้องบอกเลยว่าอาหารร้านนี้ไม่มีตัวตัดรสชาติอะไรจะต้องหวานขึ้นก็จะหวานขึ้นอะไรจะต้องเปรี้ยวขึ้นก็จะเปรี้ยวขึ้น
ครับ ครับ ครับ
อะไรจะต้องเค็มขึ้นเขาก็เค็มขึ้น
ครับ
แล้วรสอื่นค่อยตามตามนั้น
ครับ
บอกได้เลยว่า ร้านหม่อมตรงพระรามเก้านั้นเนี่ย
ครับ
อร่อยเหลือเกิน
ครับ
แล้วต้องกลับมาอีกแน่ๆครับ
ครับ อยากให้ทุกคนที่แบบดูเราอะแล้วมาเลย ไม่ใช่แค่เราไปชวนอะอยากให้คนดูมากินเลยว่า
อืม
อยากให้กินรสชาติเดียวกับเราอะมันเจ๋งนะร้านเนี้ย
อ่า โอเค ได้ครับ
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอ่ออันนี้เป็นเปียกปูนกะทิสดของเขาเนี่ย เนื้อเปียกปูนเขาจะนุ่มมาก คือพอตักเข้าปากปุ๊บเนี่ยมันละลายไปเลยนะ
มาก
แล้วก็ตัวกะทินี่มีความเค็มเบาๆ ตัวเปียกปูนไม่ได้หวานจัด มีความหอมจากตัวงาคั่ว
อืม
ลงไปที่พอเราเคี้ยวไปแล้วกัดแล้วเจอมันเนี่ย อร่อยใช้ได้เลยนะ อืม
ทำไมรูปทรงเขาแปลกๆครับ
เขาตีแป้งเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆก่อนแล้วเข้าไปทอดนะ
อืม
แต่ลักษณะนี้เหมือนทอด deep fry นะ แล้วก็โรยนมเลยปกติ แป้งดีกรอบเบา ยังเหลือเนื้อแป้งที่จะให้เคี้ยวมีสัมผัส จับกับตัวเนื้อนมปุ๊บแล้วมันถึงจะค่อยๆคลายคลายรสชาติออกไป ในแป้งมีความเค็มนิดหนึ่ง
จานนี้พี่เขาบอกขายดีมากเชื่อแล้วเพราะว่ามันกินสนุก
ต้องอร่อย อืม
กินเข้าไปปุ๊บอื้อหือ
มีไอติมอีกด้วยนะ อร่อยเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้ไอติมกะทิเขาบอกเขาทำเองด้วยเต๋อ
ครับ วันนี้กินแล้วดีเลย
อืม อันนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่า เป็นไอศกรีมกะทิแบบว่าเป็นไอซ์เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดๆมันไม่ใช่เป็นไอศกรีมกะทิที่เป็นแบบว่าครีม อร่อย อันนี้มีการเค็มนวลๆนิดๆนะเต๋อ อืม
กะทิไม่ไม่ได้มีนมหรือวิปครีม
ไม่มีขนมวิปครีมกดอร่อยดี
ครับอันนี้อร่อย